จะมาเปิดถุงช็อปเกือบสี่หมื่น สี่หมื่นทุกคน เซ็กซี่ขยี้ใจนะคะหน้าขย่ำอะแซ่บมากแม่และอันนี้นะคะก็จะเป็นของที่เราจะแจกนะคะกลับมาอีกแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอเปิดถุงช็อปนะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นเปิดถุงช็อปชุดชั้นในนะคะจากร้าน Victoria's Secret นะซึ่งจริงๆเนี่ยแอมซื้อเสื้อในของเขาตลอดเลยนะแล้วก็เคยทำนะคะเป็นคลิปวิดีโอว่าปกติใส่เสื้อในอะไรก็คือของ Victoria เนาะคือใส่มานานมากแล้วทุกคนแต่ว่าวันนี้ที่เราอยากมาฮอเหอะกันนะคะเพราะว่าจะมาเปิดถุงช็อปนะคะน่าจะเกือบสี่หมื่น สี่หมื่นทุกคนบ้าไปแล้วไม่รู้ช็อปอะไรเบอร์นั้นวันนี้เนี่ยเราจะมีของแจกด้วยนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ไม่รอช้านะคะมาดูกันเลยดีกว่าว่าช็อปอะไรกันมาบ้างนะคะมาเริ่มที่ตัวแรกนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เขาขายดีมากทุกคนนี่ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเป็นฟองน้ำนะแอมมาชอบ Victoria's Secret อยู่อย่างนึงนะทุกคนเพราะว่าผ้าเขาว่าจะเป็นผ้าแบบนิ่มซึ่งเวลาใส่แล้วมันจะไม่ซับเหงื่อนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรไม่รัดตัวทุกคนรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งนะคะที่ใส่ออกมาแล้วคือสวยมากไซส์เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกหลายไซส์นะคะบางคนอ่ะชอบถามว่าเฮ้ยถ้าหนูตัวเล็กแต่หน้าอกใหญ่เขาจะมีไซส์ไหมซึ่งอันเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นไซส์ฝรั่งด้วยนะก็คือหน้าอกใหญ่แต่ตัวเล็กเขาก็มีนะคะอย่างแอมแอมจะใส่ประมาณ สามสิบสี่ ซี นะคะแล้วก็เห็นใน TikTok ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นเหมือน tag อะที่แบบสามารถติดตามเราได้แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะแต่เห็นฝรั่งเขามาทำว่าเป็นแบบคลิปใน TikTok กันอ่ะมาต่อกันนะคะที่ตัวที่สองกันบ้างตัวที่สองเนี่ยจะเป็นรุ่นคล้ายๆกันเลยนะคะก็เป็นทรงคล้ายๆกันแต่ว่าเขาจะมีนะคะเป็นแถบตัว V แบบนี้ก็คือ Victoria's Secret เนาะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นแบบแถบใหญ่นะคะอย่างสาวๆบางคนอะที่จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรส่วนเกินมาบริเวณช่วงเนี้ยหรือเวลาเนื้อปิ้นเวลาเราใส่เสื้อในอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะไม่เป็นนะคะมันจะเป็นแถบใหญ่นะคะที่เก็บเนื้อโกยเนื้อบริเวณเนี้ยมาได้หมดนะคะรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เขาขายดีนะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยด้านหลังเขาก็จะมีแบบฟองน้ำนิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ได้เยอะเนาะแล้วก็โครงของเขาว่าจะเป็นโครงที่ใส่แล้วไม่เจ็บหน้าอกนะทุกคนก็แนะนำนะแต่เนี้ยเป็นแบบสีที่น่ารักมากเลยคือแอมมามีเสื้อในสีดำเยอะมากทุกคนและแอมรู้สึกว่าบางทีเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อกับการที่แบบใส่เสื้อในสีครีมใส่เสื้อในสีดำตลอดเวลาถ้าเกิดวันไหนที่เราอยากแซ่บๆเราก็เปลี่ยนมาใส่สีอื่นบ้างนะรุ่นนี้นะคะจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สวยมากนี่เห็นไหมมันจะมีความแบบว่าเป็นลูกไม้เบาๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบโครงเหมือนกันนะจะเก็บเต้าได้หมดเต้านะคะซึ่งสังเกตได้เลยว่าของ Victoria's Secret เนี่ยเขาจะมีทั้งแบบเก็บเต้าขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีแบบโครงที่มันกว้างนะสำหรับคนที่เต้าใหญ่นะคะตะขอของเขานะคะก็สามารถปรับได้ตามปกติเลยนะส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นแบบใหญ่เหมือนเดิมนะรุ่นนี้เขาจะเป็นผ้าที่ใส่สบายนะคือชอบมากเลยนะคะมาต่อกันนะคะที่อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นขายดีอีกแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้นะแอมอะใส่รุ่นนี้ประจำเลยนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นที่แบบเกาะอกนะเขาก็จะมีแบบเป็นสายด้วยนะคะเผื่อใครรู้สึกไม่มั่นใจในการใส่เกาะอก เวลาใส่เสื้อในอะไรเงี้ยมันจะปิ้นเนื้อจะปิ้นตรงนี้แต่ว่าของ Victoria's Secret เขาจะเก็บหมดเลยนะคะ แล้วก็แนะนำเลยสำหรับใครที่กลัวแบบเสื้อในหย่อนหรือว่าเสื้อในหลุดอะไรเงี้ยเขาจะไม่หลุดนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรรัดกับช่วงตัวเราไว้อะไม่ให้มันหลุดนะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชื่อรุ่นเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรสักอย่างเลยแหละเออนะลองถามนะคะ พนักงานใน Victoria ได้นะแต่ว่ารุ่นเนี้ยเขาจะเป็นรุ่นที่ไม่มีฟองน้ำนะคะ แต่ว่าใส่แล้วแบบดีงามมากเลยคือชอบมากเลยนะคะอ่ะมาต่อกันนะคะที่กกนบ้างก็จะเป็นแบบครบเซตเลยนะเมื่อกี้นะคะก็จะมีสีเนื้อเนาะสีเนื้อเนี่ยเขาก็จะเป็นกางเกงในนะคะที่ไร้ขอบนะคะ เป็นผ้าที่ใส่สบายนะคะ จะบอกว่ากางเกงในที่ Victoria's Secret อะช่วงเนี้ยเขามีโปรแบบสองแถมสอง สามแถมสาม หรือว่าเสื้อในนะคะ หลายรุ่นของเขานะจะเป็นสองตัว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะจากปกติแบบตัวละ สามพัน กว่าบาทหรือ สองพัน กว่าบาทเนี้ยช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่จัดโปรเผื่อใครแบบอยากไปช็อปก็รีบไปนะเพราะว่าจะถูกกว่าปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบมากับเซ็ตสีแดงของเขาเลยนะคะเนาะชอบใส่แบบเป็นเซ็ตทุกคนมันจะเซ็กซี่ขยี้ใจนะคะ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ผ้านิ่มๆนะ คือ Victoria's Secret อ่ะเขาจะมีทั้งเป็นแบบเซ็กซี่ไปเลยนะคะเซ็กซี่ไปเลย แล้วก็จะมีบางรุ่นนะคะที่เป็นรุ่นแบบอารมณ์แบบเด็กวัยใสวัยรุ่นเป็นลายอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็กางเกงในนะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ใส่นะคะกับน้องคนนี้เนี่ยก็จะเป็นกางเกงในแบบผ้านะใส่สบายๆนะคะ เห็นปะคือผ้ามันนิ่มมากทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอะที่ตัวใหญ่ลองไปลองของเขาก่อน เพราะว่าของเขาจะเป็นไซส์แบบฝรั่ง ตอนแรกอะแอมก็คิดว่าเฮ้ยแอมจะต้องใส่กางเกงในไซส์ M หรือเปล่า แต่ว่าพอไปลองใส่แล้วคือไซส์ S นะทุกคน ผู้หญิงก็เป็นเรื่องปกติปะที่จะต้องซื้อเสื้อในกางเกงในบ้างคงไม่แปลกเนาะ ทุกคน อันนี้เนี่ยแหละคือชุดชั้นในที่แอมบอกว่าแอมมาซื้อประจำเลย ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยแอมไปซื้อที่สิงคโปร์อะตัวหนึ่งมันจะตกประมาณ สองพันห้าร้อย หรือ สองพันเจ็ดร้อย นะคะ แต่ว่าที่ไทยตอนนี้เขามีโปรก็คือเหลือแบบสองตัว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ ไปซื้อที่อื่นอ่ะไม่เคยได้ราคานี้แล้วปกติเขาไม่เคยมีลดราคาขนาดนี้เลยนะคะ ใครที่เป็นแบบว่าลูกค้า Victoria's Secret อยู่แล้วแล้วอยากไปซื้อนะ บอกก่อนนะคะว่าทางแบรนด์ไม่ได้จ่ายเงินให้มาแบบอวยของหรืออะไรนะคะ ก็บอกกันเนาะว่าแบบเขามีโปรเพราะเหมือนเป็นการช็อปแล้วก็บอกต่อปะรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่เราอะสามารถถอดใส่สายได้นะคะ แอมมีครบทุกสีเลยทุกคนสีเนื้อ สีดำสีชมพู สีบานเย็นอะไรเงี้ยคือมันเป็นรุ่นที่ดีที่สุดนุ่นนบลักอาชีนะคะ ก็ใส่รุ่นนี้เช่นกัน ซึ่งเป็นรุ่นที่ทุกคนแนะนำนะเพราะว่ามันจะเป็นเกาะอกที่เวลาใส่แล้วคือทำให้หน้าอกสวยมากแล้วก็สิ่งที่แอมชอบมากที่สุดนะคือนี่ค่ะ เห็นปะด้านข้างอ่ะมันจะเป็นแถบกาวแบบนี้ ซึ่งเวลาที่เราใส่อ่ะมันจะแนบไปกับตัวแล้วไม่ทำให้เสื้อในหลุด บางคนที่หน้าอกน้อยอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่มั่นใจในการใส่เสื้อในที่เป็นเกาะอกแบบนี้ แต่ว่ารุ่นนี้ใส่แล้วไม่หลุดแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขามีกาวแบบนี้ที่มันแบบแน่นกับตัวเราอยู่นะ หน้าอกเล็กหรือว่าหน้าอกใหญ่นะเป็นแบบรุ่นเกาะอกหรือว่าใส่สายที่ใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆจำไว้เลยนะคะ จะเป็นตัว V แบบนี้ อีกสีหนึ่งนะคะที่ซื้อมา จะเป็นสีชมพูอ่อนซึ่งยังไม่เคยมีเลยน่ารักมากนะรีบไปสอยกันเลยนะคะเพราะว่ารุ่นเนี้ยค่ะที่แอมใส่ประจำอ่ะมันเหลือแค่สองสีทุกคนเพราะว่าสีอื่นเขาขายหมดแล้วนะคะเผื่อใครอยากไปลองนะเสื้อในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แอมแนะนำอยากให้ลองเป็นรุ่นแรกนะคะเพราะว่ามันดีมากกางเกงในนะคะที่ซื้อมาสีน้ำตาลอ่ะก็จะซื้อแบบเป็นเซตแบบนี้นะทุกคนกางเกงในรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบเนื้อผ้าใส่สบายมากนุ่มๆนะแล้วก็แบบมีหลายลายหลายสีนะคะมาต่อกันนะคะที่ชุดออกกำลังกายกันบ้างซึ่งเอาจริงว่าแอมอ่ะเพิ่งรู้ว่าชุดออกกำลังกายของ Victoria's Secret อ่ะเขาราคาแบบไม่ได้แรงมากคือราคามันอยู่ประมาณพันนิดๆทุกคนสีนะคะจี๊ดมากแล้วมีให้เลือกแบบเยอะมากๆจริงๆนะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นสีฟ้านะก็เป็นผ้าแบบไม่อุ้มน้ำนะคะเป็นผ้าแบบใส่สบายๆนะมีนะคะเป็นฟองน้ำมาด้านในด้วยนะคะรุ่นนี้เห็นเป็นแบบนี้ก็แล้วแต่นะคือใส่ออกมาแล้วคือหน้าอกมันสวยมากแล้วเวลาเราไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราไม่ได้ต้องการสีที่มันแบบน่าเบื่อสีขาวทุกวันหรือสีดำทุกวันอะไรเงี้ยเราก็อยากใส่สีสีบ้างเนาะด้านหลังก็จะเป็นแบบเซ็กซี่นิดนึงนะคะนี่เป็นโชว์แบบนี้เลยนะคะอีกตัวนึงนะคะที่ซื้อมาเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะคะคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้นะคือสีชมพูนมน่ารักมากทุกคนอันนี้ก็จะเรียบร้อยหน่อยนะคะไม่ได้เซ็กซี่เหมือนอันนั้นเนาะอีกอันนึงนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบไล่โทนสีเหมือนที่บอกอะว่าคือแอมเพิ่งรู้ว่า Victoria's Secret อะเขาทำมาสีสันเยอะแล้วสีเขาแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นสีเดียวเดียวๆอะแต่เขาจะมีการไล่สีนะอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ใส่ออกมาแล้วมันจะแบบตัดมาประมาณนี้นะคะแล้วก็น่ารักมากอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นสีขาวบ้างเนาะนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะเพนเพนสีขาวน่ารักดีนะคะแล้วก็อีกอันนึงค่ะจะมาเป็นเซตนะคะกับน้องคนนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นกางเกงขาสั้นนะซึ่งเวลาใส่อะมันน่ารักมากเลยชุดเนี้ยทุกคนแบบดีงามนะชุดนอนกันบ้างนอนของ Victoria's Secret อ่ะมันจะเป็นชุดนอนแบบผ้าใส่สบายๆมันจะเป็นผ้าเย็นๆนะนะแล้วก็ตอนนี้เขามีโปรลดราคาถ้าจะไม่ผิดน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนี่เป็นชุดแบบนี้นะคะเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นนะคะแบบนี้เลยนี่น่ารักมาก แปลวมากเลยนะคะอีกชุดหนึ่งนะคะที่สอยมาก็จะเป็นแบบซีทรูกันบ้างนะคะนี่แล้วก็เขาก็จะมีแบบน้องจีมาให้เรานะคะแซ่บมากแม่ใส่ไปเนี่ยก็คือเห็นทุกทุกอย่างนะคะ เรียกได้ว่าสแกนกันเลยทีเดียวนะคะต่อมานะคะที่ได้มาก็จะเป็นน้องคนนี้เลยค่ะน่ารักมากเป็นชุดนอนนะคะเสื้อแขนยาวนะแล้วก็เป็นกระโปรงแบบนี้นะคะซึ่งโดยปกติอ่ะคนส่วนใหญ่ที่ซื้อของ Victoria's Secret อ่ะเขาจะชอบซื้อนะคะเป็นชุดนอนลายแบบนี้เลยทุกคนลายแบบถุงเลยนะคะเป็นชุดนอนที่ลายฮิตของเขาแต่รู้สึกว่าคนเขาใส่กันเยอะแล้วอะแอมก็เลยเลือกลายเสือมานะคะชอบนะต่อมานะคะเป็นกระโปรงที่ราคาแบบจี๊ดหัวใจมากแต่ว่าเวลาใส่คือสวยมากทุกคนเป็นกระโปรงลายเสืออีกแล้วเวลาที่เราใส่เนี่ยมันจะแหวกแบบนี้เลยนะคะถ้าจำไม่ผิดอะราคามันจะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทมั้งแต่ดูผ้าคือผ้าแบบพริ้วมากมาต่อที่ถุงต่อมานะคะซึ่งถุงนี้เนี่ยเราจะมีของแจกเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะจ๊ะ มาเริ่มกันที่อันแรกนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นน้ำหอมนะคะที่เป็นรุ่นขายดีของ Victoria's Secret นะคะที่มีมากกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ ก็คือ Bombshell นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ดารานะคะ Celebrity ใช้กันเยอะมาก ที่เขาขายดีสุดคือสีนี้นะ เป็น Original นะคะ กลิ่นนี้เนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบเซ็กซี่หวานๆนะคะ ไม่ฉุนไม่อะไรนะ แต่ว่าแอมจะบอกนิดนึงว่าโดยส่วนตัวแอมใช้น้ำหอมมาหลายแบรนด์นะ Victoria's Secret อ่ะเขาจะไม่ใช่ไม่ใช่น้ำหอมที่ติดทนนานที่สุดนะเขาจะอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงประมาณนี้นะทุกคน แล้วแต่คนด้วยนะ แต่อย่างตัวแอมอ่ะไม่ค่อยนานมากเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องแบบคอยเติมคอยอะไรอย่างนี้เนาะ อันนึงนะคะจะเป็น Bombshell Intense นะคะสำหรับกลิ่นเนี้ยเขาจะมีความละมุนมีความเชอรี่นะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันจะมีความแบบเย้ายวน แต่มีความน่าค้นหาในตัวนะ แอมชอบกลิ่นนี้มากเลยทุกคนมันหอมมาก เราก็ได้ซื้อนะคะเป็นแบบลูกกลิ้งมาด้วยนะคะสำหรับวันไหนที่เราอยากออกไปข้างนอกหรือว่าพกพานะ เพราะว่าแอมเองอาจจะเป็นคนที่ติดการใช้น้ำหอมแบบอันเล็กอะติดกระเป๋าทุกกระเป๋านะคะ ต้องมีทุกกระเป๋าเลยเพราะว่าบางทีแบบกลิ่นมันหายแล้วไงเวลาที่เอาออกไปกินข้าวก็จะชอบเติมนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นน้ำหอมกลิ่นที่เรารู้สึกว่าเราอะชอบมากที่สุดนะในการฉีดแบบก่อนนอน เพราะว่ามันจะหอมแบบ fruity fruity มันหอมแบบน่ารักนะทุกคนจะเป็นกลิ่น Pure Seduction นะอ่ะก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยเขาจะมีตัว glitter ด้วยนะ จริงๆ กลิ่นนี้เนี่ยเขาจะมีนะคะทั้ง perfume mist เอ่อเป็นโลชั่นด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว mist เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นตัว shimmer เนาะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นกลิ่นใหม่นะคะ ที่เพิ่งออกมาก็จะเป็นกลิ่น very sexy นะ เป็นกลิ่นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเป็นตัว mist นะคะ แล้วก็เป็นตัวโลชั่น แต่แอมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันจะมีความไม่ได้เซ็กซี่ไปเลยซะทีเดียว แต่จะมีความผ่อนคลายไปในตัวนะ มันจะให้อารมณ์คล้ายๆกับ ดี แอนด์ จี สีฟ้าค่ะ คล้ายๆกัน เหมือน on the beach อะไรประมาณนั้นอะเออ แต่มันเป็นกลิ่นที่หอมนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบน้ำหอมที่กลิ่นฉุนนะคะ คือกลิ่นนี้แบบแนะนำเลยนะคะ ดีมาก โอเคทุกคนและอันนี้นะคะ ก็จะเป็นของที่เราจะแจกนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ แต่ว่ากติกานะคะก็คือให้คุณนะคะเข้าไปในเพจ Amy Kitiya นะคะแล้วก็ไปเล่นเกมกันเนาะน้ำหอมอันนี้นะคะ มูลค่า สามพัน กว่าบาทนะคะ เราจะแจกกันไปเลยนะคะ ก็คือกลิ่น very sexy นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นไซส์ใหญ่นะคะ เป็น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะทุกคน ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากเล่นเกมนะคะ อันนี้คือแบบกลิ่นมันดีทุกคนอยากให้ทุกคนไปเล่นนะ ราคาก็ สามพัน กว่าบาทนะคะ ไปเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ ชิ้นสุดท้ายที่เราซื้อมานะคะ ก็คือน้องคนนี้เป็นกระเป๋านะคะที่ใส่แบบพวกเครื่องใช้นะคะ หรือว่าใส่เครื่องสำอางก็ได้เช่นกันนะ ซึ่งจริงๆกระเป๋าแบบนี้เนี่ยเขาจะมีหลายลายนะ เป็นกระเป๋าแบบนี้ค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าไปแบบตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแขวนได้ด้วยนะคะ ก็คือพวกเครื่องใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องสำอางฝั่งนึง หรือว่าใส่เครื่องใช้ทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะ แอมรู้สึกว่าเขาทำมาอันใหญ่ดีอะแล้วมันก็สามารถใช้ได้จริงนะ น่ารักเนาะ แล้วก็เป็นกระเป๋าหนังแบบอย่างดีเลยนะคะ แอมมาอยากแนะนำนะคะ เป็นน้ำหอมจาก Victoria's Secret อีกกลิ่นหนึ่งนะคะ ที่อยากให้เพื่อนๆลองกัน เดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบแป๊บนึงนะ คือมันหอมมากจริงทุกคน มาแล้วจ้ะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบน้ำหอมกลิ่นแบบยั่วๆเผ็ดๆแต่มีความผู้ดีมากๆนะคะกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นใหม่ที่เขาขายดีมากและแอมมีติดตู้เพราะว่าแอมชอบมากทุกคนมันจะเป็นกลิ่นแบบเย้ายวนผู้ดีแบบน่าขย้ำอ่ะเออจริงๆจริงๆจริงๆมันชื่อว่ากลิ่น very sexy นะคะ night นะย้ำว่า night ชอบกลิ่นนี้มากมันเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่เย้ายวนละมุนเหมือนอารมณ์แบบผู้หญิงใส่ซีทรูสีดำแล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงสีแดงอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเซ็กซี่มากจริงทุกคนใครชอบน้ำหอมแนวเซ็กซี่ไปเลยอะที่สุดจริงๆอันนี้ไม่ได้ป้ายยาแต่ถ้าเกิดใครซื้อได้ควรซื้อเลยนะแอมไม่แน่ใจว่ารุ่นเนี้ยเขาจะมีเป็น perfume mist หรือเปล่านะคือแบบฉีดเวลาก่อนนอนถ้าเกิดมีอะควรซื้อเลยทุกคนฉีดไว้นะคะตกผู้ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีผู้ก็ฉีดกลิ่นนี้ไปนั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้ผู้นะคะหอมมากจริงๆนะทุกคนถ้าเกิดใครนะคะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยเราจะมีการฮอเหอะอะไรนะคะมาติดตามกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าไปเล่นเกมมันเยอะๆนะคะเพราะว่าเราแจกน้ำหอมนะคะมูลค่า สามพัน กว่าบาทนะคะไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ไปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูจนจบนะคะแล้วก็ไปติดตามกันได้นะคะทั้งใน Facebook แล้วก็ ไอ จี ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย